สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องธรรมะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับ เชิญรับชมสาระดีๆ เกี่ยวกับพุทธศาสนาได้เลยครับ ในครั้งหนึ่งเมื่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวันเมืองราชคฤห์ประเทศมคธขณะนั้นประชาชนมากมายหลั่งไหลมาเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า พระเทวทัตซึ่งเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าและเคยบวชตามเสด็จ ในยุคแรกเริ่มเกิดความริษยาและมีใจมุ่งร้ายเพราะเห็นว่าตนไม่ได้รับความเคารพเท่าพระพุทธองค์ ด้วยจิตริษยานั้นพระเทวทัตวางแผนจะปลงพระชนพระพุทธเจ้าเพื่อแย่งชิงตำแหน่งผู้นำสงฆ์และเป็นศาสดาเสียเอง วันหนึ่งพระเทวทัตไปขอช้างเชือกหนึ่งจากพระเจ้าชาติศัตรูผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองราชคฤห์ช้างเชือกนั้นชื่อว่านาลาคิรินเป็นช้างศึกขนาดใหญ่มีนิสัยดุร้ายเกินใครและอยู่ในคอกหลวง พระเทวทัตวางแผนให้คนขุนเหล้าและของเมาแก่ช้างนาลาคิริน จนช้างเมาคลุ้มคลั่งดุร้ายอย่างสุดขีด และรอเวลาที่จะปล่อยมันเข้าทำร้ายพระพุทธเจ้า เช้าวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตตามลำพังโดยมีพระอานนท์ติดตามอยู่ห่างๆ เมื่อพระองค์เดินมาถึงถนนสายหนึ่งพระเทวทัตสั่งให้คนปล่อยช้างนาลาคิรินออกจากคอก ทันใดนั้นช้างนาลาคิรินก็พุ่งทะยานออกมาวิ่งตรงมายังพระพุทธเจ้าพร้อมเสียงร้องคำรามด้วยความโกรธผู้คนทั้งสองข้างทางต่างหวาดกลัววิ่งหนีปีนต้นไม้หลบเข้าบ้านไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้ พระอานนท์รีบวิ่งขึ้นมาขวางพระพุทธเจ้าไว้พร้อมตั้งจิตปกป้องด้วยชีวิตแต่พระองค์ตรัสสั่งว่า อานนท์จงหลีกไปอย่าขวางตถาคตเลย แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอย่างสงบพร้อมกับแผ่เมตตาจิตอันบริสุทธิ์ออกไปด้วยกำลังแห่งพระเมตตาบารมี กระแสเมตตานั้นแผ่ไพศาลออกไปสู่ทุกทิศ รวมถึงตรงเข้าสู่หัวใจของช้างนาลาคิริน ทันใดนั้นช้างที่กำลังวิ่งกราดเกรี้ยวก็เริ่มชะลอฝีเท้าชะงักงันแล้วหยุดลงตรงหน้าพระพุทธเจ้า มันยกงวงขึ้นเหมือนรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและศรัทธาอย่างประหลาด จากนั้นช้างนาลาคิรินก็ค่อยๆคุกเข่าแล้วหมอบลงต่อหน้าพระพุทธองค์เหมือนยอมสยบด้วยจิตศรัทธา พระพุทธเจ้าทรงลูบงวงของช้างแล้วตรัสธรรมสั้นๆด้วยถ้อยคำอ่อนโยนเกี่ยวกับเมตตาและกรรม เมตตาจิตย่อมระงับความโกรธความรุนแรงและความดุร้ายแม้ในสัตว์เดรัจฉาน ช้างนาลาคิรินได้ฟังแล้วก็สงบลงอย่างถาวรไม่ดุร้ายอีกเลยกลับกลายเป็นช้างเชื่องในเวลานั้น ประชาชนที่แอบดูอยู่ตามต้นไม้และหลังคาบ้านต่างพากันออกมาแสดงความชื่นชมในบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า พระเทวทัตเห็นว่าการกระทำของตนล้มเหลวอีกครั้งก็ยิ่งเพิ่มอกุศลกรรมมากขึ้นอีก